Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch.
สวัสดีค่ะ พบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ NISSAN ALMERA นะคะ เครื่อง 1.0 EL Turbo เกียร์ออโต้ปี 2021 นะคะ รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโลโก้จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ มีรูระบายอากาศเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้นะคะ แต่งสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะคะสำหรับยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ คันนี้แต่งแม็กสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะคะ มีให้ทั้งหมด 2 ดอกแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังของรถนะคะยังคงสวยงามมากๆเลยอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ติดสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ เป็นตัว ALMERA 1.0 Turbo นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะภายในเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำตัดกับสีครีมแบบนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุได้ด้วยตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม speaking phone นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 23,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ รองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ แอร์นะคะ เย็นฉ่ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปุ่มสตาร์ทนะคะ จะอยู่ข้างๆเกียร์แบบนี้เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งหมด 2 จุดตรงกลางเลยนะคะ ส่วนภายในนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดกับสีครีม ภายในของเขานี่หล่อมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะพลาสติกด้านบนนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ สำหรับเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีช่องเสียบ USB ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ สำหรับบริเวณห้องเครื่องของ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อเครื่องแต่อย่างใดแน่นอนนะคะ คันหน้านะคะน็อตเม็ดอาร์คฝากระโปรงนะคะ ทุกอย่างนะคะยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ NISSAN ALMERA เครื่อง 1.0 EL Turbo เกียร์ออโต้ปี 2021 ราคาอยู่ที่ 359,000 บาท 359,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวด งวดละประมาณ 6,000 กว่าบาท ออกรถ0บาทจบทุกอย่างเลย ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทม หรือว่าจะเป็น LINE แอดของรถบ้านสมชายนะคะ เบอร์โทร 0818151357 0818151357 0814803351 0814803351 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ